สวัสดีพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็มากินข้าวกับสบายๆสไตล์ทวีวุฒิครับพี่น้องเอ้ย เสียงดังจักหน่อยเด้อ <laughs> มา มื้อนี้ได้ข้าวปุ้นพี่น้อง ข้าวปุ้นน้ำยาไก่พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ กูนมีฮอดตับมื้อนี้ ลูกชิ้นก็มี มากับผักพี่น้องเอ้ย ผักกระถิน บักแตง บักถั่ว แล้วก็นี่ ผักขะ แซ่บๆ นะ เพราะว่าหลายอย่างห่างเด้ กินแล้วได้บาดนะ แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ ละ ขอโทษแบบนี้ละมันเนี่ย เอามา เล็กน้อยก็แล่นแตกแซวๆอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้อง ผักกระถินมีแต่ยอดงามพี่น้อง เก็บข้างบ้านนะ เศษผักก้างผักพี่น้อง แก่ๆนี่ เฮาถิ่มเข้าไปในสวนนี่ มันก็เป็นปุ๋ยอย่างหนึ่ง เข้าไปด้วย มันใหญ่แล้วต้นไม้ก็กินได้เบิด มื้อนี้สบายพี่น้อง มื้อนี้สบายกินกลางสวน อยากได้บรรยากาศแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย นำถ่ายคลิป ยัง มื้อนี้เข้าหมวดคนว่างงานพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่างงานแล้วมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย ผักขาก็งามๆ พี่น้องจากสวน นะ บ่ต้องใส่ปุ๋ยใส่หยังนะพี่น้อง บ่ต้องใส่ยา มันก็กินได้แล้ว มันก็ออกยอดให้เฮากินแล้ว ละ แซ่บน้องเอ้ย ได้บรรยากาศขนาด เสียงรบกวนหลายทั้งหลายเด้อพี่น้องเด้อ เด็กน้อยแตกแซวๆ อยู่ข้างหลัง เด็กน้อยอยากออกกล้องนำบ่ มันจะยอดผักกระถินกว่า ยอดมันงาม ม่วนใส่เบิดล่ะ เอาแบบโหดๆ มื้อนี้ กินยาวทิ่มอย่างเดียว บ่ต้องกวาด บ่ต้องเมี้ยนมื้อนี้ แบบนี้ล่ะ ไอ้หัวแม่งข้างหลัง เดี๋ยวไปแล้วนะ แซ่บพี่น้องเอ้ย ครับไป ฝนก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย ว้าว ม่วนแล้ว ม่วนแล้วครับมื้อนี้ แซ่บๆ แบบนี้ละมันจั่งแซ่บ จั่งซี้ละ อย่าเพิ่งด่าเด้อพี่น้องเด้อ มันคอนเทนต์ แซ่บหลายพี่น้อง สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์นะ บ๊ายบาย